สวัสดีครับทุกคนวันนี้หมอจะมาพูดเรื่องของข้อเสียจากการที่ท้องติดติดกันนะครับหัวปีท้ายปีมีปัญหาอะไรบ้าง อันที่หนึ่งครับอาจจะทำให้ท้องหลังนะเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดนะครับซึ่งจะตามมาด้วยปัญหาเรื่องของน้องออกมาตัวเล็กนะครับคุณแม่บางคนยังพักฟื้นไม่เพียงพออาจจะมีปัญหาเรื่องซีดระหว่างตั้งครรภ์ตามมานะครับปัญหาสุขภาพจิตก็มีความสำคัญมีการศึกษาวิจัยบางข้อนะครับบอกว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะจิตเภทได้ด้วยนะครับนี่ยังไม่รวมถึงภาวะมดลูกแตกถ้าท้องที่แล้วเคยผ่าตัดคลอดท้องนี้มีโอกาสมดลูกแตกมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับคนที่ท้องห่างกันนานๆมีปัญหาเรื่องของรกลอกตัวก่อนกำหนดซึ่งจะเป็นปัญหาทั้งในคุณแม่ทั้งในคุณลูกเพราะฉะนั้น จากข้อมูลที่ทั้งหมดในวันนี้นะครับอย่าพยายามมีลูกหัวปีท้ายปีนะครับเว้นไว้ประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนแล้วค่อยท้องอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ